The Fun Factory.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ วี อาร์ Post ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ชมรมศิลปะค่ะ เราจะมาถามความรู้สึกของคุณครูและนักเรียนชมรมศิลปะกันค่ะ ว่ามีความรู้สึกยังไง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชมรมศิลปะแล้วนะคะ เราจะมาถามความรู้สึกของคุณครูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่ออะไรคะ
ชื่อแคทค่ะครูแคท
ค่ะ แล้วที่ครูสอนศิลปะเนี่ยครูชอบสอนในแบบไหนคะ
ชอบสอนแบบไหน จริง ๆ มันหลากหลายสไตล์แบบบางบางอาทิตย์ก็เป็นภาพพิมพ์ บางอาทิตย์ก็เป็นพับกระดาษ หรือว่าอาจจะเป็นแบบเทคนิคจุ่มสีแล้วมาแต้มให้เป็นรูปร่างอะไรอย่างนี้แล้วแต่อาทิตย์
แล้วที่คุณครูสอนนักเรียนเนี่ยเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหมไม่ค่อยเหนื่อยนะคะแต่ว่าคือนักเรียนก็จะเสียงดังหน่อยก็ต้องแบบคุมให้อยู่เท่านั้น
รู้สึกยังไงกับกับการที่มาสอนโรงเรียนนี้คะ
ก็โรงเรียนนี้คือเหมือนรวมเด็กทุกๆโรงเรียนหลายๆโรงเรียนเนี่ยหลายๆสังคมเข้ามาอยู่ด้วยกันก็คือบางคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้เก่งด้านพระพุทธศาสนาไม่ได้เก่งแบบเรื่องวัฒนธรรมอะไรเงี้ยพอมารวมที่นี่มันได้มันได้ประสบการณ์แปลกใหม่ที่แบบเหมือนแต่ละคนก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ของตัวเองเข้าได้อะไรเงี้ยค่ะก็แบบรู้สึกยังไงได้เจอเด็กๆหลายประเภทก็เหมือนเป็นการปรับตัวของตัวเองไปด้วยค่ะว่าเจอเด็กประเภทนี้แล้วควรจะสอนอย่างนี้นะเจอเด็กประเภทนี้ควรจะสอนอย่างนี้นะเหมือนได้ประสบการณ์ขึ้นเยอะอะค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูแคทมากนะคะ ที่สละเวลาให้กับรายการของเราค่ะ ก่อนจะจากกันนะคะ ขอให้ครูแคททำท่าสโลแกนของรายการเราค่ะ We are Post ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักเรียนที่เรียนชมรมศิลปะกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกว่าพี่ๆชอบเรียนศิลปะ เพราะอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อใบเตยค่ะ มอสค่ะ
พี่ที่พี่ชอบเรียนศิลปะเพราะอะไรคะ
พี่คิดว่ามันสนุกและมันก็สร้างสรรค์ดีค่ะ เพราะว่าได้เอ่อมีไอเดียใหม่ๆในการทำงานค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชมรมนาฏศิลป์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของคุณครูและนักเรียนกันนะคะ ว่าทำไมถึงชอบชมรมนาฏศิลป์ค่ะ คุณครูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเมลิสาลังสียานนท์ค่ะ
ค่ะ ที่ครูได้มาสอนโรงเรียนพุทธศาสนาของเราเนี่ยนะคะ คุณครูมีความรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ คุณครูก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดสุทัศน์เทพวราราม เด็กๆทุกคนนะคะ ก็มีความสนใจในนาฏศิลป์ไทยอย่างมาก เราก็ได้ร่วมกันศึกษาเล่าเรียนนะคะ คุณครูดีใจมากๆที่เยาวชนนะคะ เด็กๆรุ่นใหม่สนใจในนาฏศิลป์ไทย ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของไทยด้วย เราก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกๆคนทุกๆท่าน ถ้าสนใจก็ยินดีนะคะ ที่จะรับสมัครเด็กๆ เยาวชนทุกๆคนเข้ามาศึกษาด้วยกัน
ค่ะ แล้วที่คุณครูสอนเด็กๆเนี่ยนะคะ คุณครูมีความรู้สึกเหนื่อยบ้างไหมคะ
ถามว่าเหนื่อยไหม ถ้าต้องตอบตามความเป็นจริงก็ก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่าวิชานาฏศิลป์ไทยเนี่ยมันเป็นวิชาปฏิบัติ มันต้องใช้สรีระร่างกายในการฝึกซ้อมใช่ไหมคะ แต่ถ้าถามว่าเรื่องเหนื่อยใจไหมก็คือไม่เหนื่อยเลย เพราะว่าเด็กๆเนี่ยน่ารักมาก แล้วก็คุณครูก็มีความสุขที่เห็นเด็กๆได้มาร้องรำทำเพลงนะคะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณครูมากค่ะ วี อาร์ โพส เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมที่ผ่านมา หนูคิดว่าคงจะสนุกกันนะคะ กิจกรรมต่อไปเป็นการสัมภาษณ์คุณครูและนักเรียนของชมรมดนตรีไทยค่ะ
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชมรมดนตรีไทย กับคุณครูประจำชมรมดนตรีไทยครับครูตั้มครับ เราไปรู้จักกับครูตั้มกันเลยครับ สวัสดีครับครูตั้มครับ
สวัสดีครับ
ครูตั้มครับ
ครับ
ทำไมครูตั้มถึงได้มาเป็นคุณครูประจำชมรมอยู่ที่นี่ครับ
ครับก็ที่ที่ได้มาเป็นครูประจำชมรมที่นี่ก็เพราะว่าอ่าเมื่อก่อนนะครับเคยเคยสอนอยู่ที่เอ้ยเคยเรียนอยู่ที่วัดสุทัศน์ครับ ก็เรียนมาจนถึงมสามพอจบแล้ว เห็นว่าครูดนตรีไทยเพิ่งออกไปพอดีนะครับ พระอาจารย์ก็เลยชวนมาให้มาลองสอนดูก็เลยได้สอนตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่มสามครับเอ้ยมสี่ครับจนถึงปัจจุบันเลยครับ ครับผม
ครูตั้มครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้มาเป็นคุณครูประจำชมรมนี้ครับ
ครับก็จริงๆดนตรีไทยก็เล่นมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ แล้วก็เรียนมาจนเป็นวิชาชีพเลยครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันชอบอยู่แล้วนะครับพอเวลาได้มาสอนที่นี่เลยรู้สึกว่าโอเคมีความสุขมากๆนะครับ เด็กที่นี่ก็น่ารักทุกคนนะครับ สอนแล้วมีความตั้งใจมีความขยันนะครับ ก็เลยมีความสุขกับการที่ได้อยู่ที่นี่ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ ก่อนที่จะไปนะครับ
ครับ
ขอให้คุณครูตั้มช่วยทำท่าของทางรายการเราด้วยครับ
นะครับ
V
นี่
R Post ขอบคุณครับ
ต่อไปเราก็จะมีการเข้าแถวแล้วก็สวดมนต์ พอสวดมนต์เสร็จก็เข้าห้องเรียนตามปกติและเรียนตาม ปกติค่ะ
กิจกรรมต่อไปคือ พักรับประทานอาหารกลางวันครับ อีกสักครู่นะครับ เด็กนักเรียนพอสทจะออกมาเข้าแถวเพื่อรับอาหารกลางวันจากผู้ปกครองครับ ไปดูกันเลยครับว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรครับ คุยกับแม่ครัวเลยเดียวค่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
วันนี้เมนูข้าวไก่ทอดจ้ะ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมีตัวแทนนักเรียนของเราจะออกมาพูดขอบคุณเจ้าภาพครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของเพื่อนๆพี่ๆกันนะคะ ว่าอาหารกลางวันวันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพลงค่ะ ชื่อฝนค่ะ
อาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติดีอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ อาทิตย์หน้าอยากกินอะไรคะ
สเต็กหมูค่ะ อ้ำอยากกิน
อยากกินอะไรคะ
อยากกินผัดมาม่าค่ะ
อยากกินหมูสเต็กค่ะ วี อา <laughs> เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรม <laughs> เอาใหม่ เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรม เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมที่ผ่านมา ก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์ใหญ่ ชมรมผู้ปกครอง และพี่ๆน้องๆ โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชมรมวาทศิลป์ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการ วี อาร์ Post วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ